พี่ย่าไปกินข้าวกันเด้อ
เอออามานี่อามไปไหนละ มานี่ อามช่วงล่างไล่ไปนู่น ทำความดีซะหน่อยเรา นี่นกขยันขี้จังเลยมึงเดี๋ยวก่อน จับมันกินให้หมดเลยทั้งนกกระจิบนกพิราบ เขียนป้ายเอาไว้เนี่ยไม่ให้มันขี้มันก็ยังขี้
ไหนอะ
นก
ไหนป้ายอะ
เขียนเอาไว้แล้ว มันไม่รู้จักอ่านอ่ะมันมาเกาะแล้วมันก็มาขี้เนี่ย นิสัยไม่ดี ขยันมาเกาะมาขี้นะแต่ว่ามาเกาะมาขี้ยังไงมันลำบากเราไหมลำบาก มันฟังเราไหมมันไม่ฟัง เพราะอะไรป่ะ
อันนี้พูดถึงใคร
ฮะ
พูดถึงใคร
พูดถึงนก
อ่าโอเค
ถ้าเราพูดไปมันก็จะว่าเราบ่นมันอีกใช่ไหมนกเนี่ย ไม่มีใครไปสอนมันไงสั่งสอนมันไง มันก็ขยัน มันขี้มาอะไร ทำความดีหน่อยเราวันนี้ ขัดขัดเผื่อจะเห็นตัวลงตัวเลขมั่งเห็นตัวเลขก็บอกนะอามเอ้ยลูก
เฮ้ย เลขหนึ่ง
ไหน
ไง
หนึ่งมาแล้ว
เออใช่
ตายหาแล้ว
โอ้ย
หนึ่งมาหนึ่งมานะ
เดี๋ยวก่อน ไม่มีฮะ
ขยันขี้นะ
เสา
แล้วขี้แล้วมันทำความสะอาดไหมมันก็เปล่า มันก็ขยันขี้ขี้จริงๆนะ ไหนจะขี้ไม่พอล้างนกอีกขยันทำรังอีก ไม่รู้มันเอาขยันมาจากไหน แต่เวลาเรียกมันมาช่วยทำนะมันไม่มาทำหรอกนะ
เฮ้ย
นกอ่ะ มันไม่ทำหรอกนะ
ป้าย่า เลขหกเนี่ย
เห็นดิ
มันขัดเสีย
เนี่ยมันมันมันเดี๋ยวจะทาสีใหม่ได้เนี่ยมันขัดไม่ออกนะบีเห็นป่ะ ไม่ออก มันต้องเอานี่ไปก่อนไปก่อนเอาแค่ครึ่งนี้พอนะ เดี๋ยวให้เขาทาสีใหม่ มันไม่ไม่ออก เอาพวกข้ามนี้ออกเนี่ยเนี่ยถูแล้วไม่ออกเห็นป่ะเนี่ย เดี๋ยวทาสีทับใหม่เดี๋ยวให้มีผิวทาทับใหม่ช่วงล่าง
เฮ้ยหนึ่งหกแล้วหนึ่งหกเนี่ย
หนึ่งหก
อืม
ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนี่ก็มั่วอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันอาจจะออกอีกก็ได้นะ
เบื่อมากเลยพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะนกเนี่ยนี่ต้องต้องเรียกอบรมหน่อยละอาม
นู่นไงอยู่นู่นไงเต็มเลยป้าด่าเลย
เออ
นู่นน่ะ
ไหน
บนหลังคา
ไหน เอ้ยฟังนะไอ้นกกระจิบนกกระจอก
นกพิราบ
นกพิราบด้วยจำให้ดี เดี๋ยวถ้าวันไหนมันขี้อีกมันไม่ได้มาจากมาช่วยทำจะจับมัน แกงคั่วแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
แล้วป้าจะกินเหรอ
กิน
ตอบแบบไม่คิดเลยอะกิน
อืมกิน ให้อาจารย์หมอทำไงแล้วเราก็กิน
ขนาดเมื่อวานยังไม่กิน ไอ้กล้วยนั่น
ไม่เคยกินนะกล้วยกับข้าวเนาะโอ้โห
โอ้ แล้วนกข้าวอ่ะ
ไม่เคยขนมก็คือขนมไม่ไงให้มากินคู่กับข้าวไม่เคยกินไง
แล้วนกกับข้าวอ่ะป้ากินแบบดิบแบบดิบๆอ่ะ
ป้านี่ไม่ใช่ปอบนี่
ฮะ
ดูหน้าตาด้วยคนสวยเงี้ยจะมากินของอะไรพี่ลงพี่เลน
อ้าว ไอตอนนั้นป้ากินนะอะไรนะ
คนในในรั้วในวัง
ไอเลือกอะไรน่ะ
ฉันอยู่วังนะฉันกินอาหารฉันก็เลือกนะ
โอ้โห
โถ อยากบอกอาจารย์หมอเองอะ อยู่ในวังไม่เคยมาทานอาหารแบบนี้หรอก แต่นี่ต้องต้องต้องจำใจต้องกินไงซีถูกบังคับให้กินก็ต้องกินเนี่ยโธ่ ให้คนในรั้วในวังกินอาหารแบบนี้ มันรับไม่ได้อ่ะ
วังน้ำเขียวอ่ะ
อยู่วังค่ะอยู่วังค่ะ แต่ไม่อยากจะบอกใครเดี๋ยวแม่รู้แม่เรียก เสด็จลูกกลับเสด็จแม่ยิ่งรู้เข้ามาลูกอยู่ในรั้วในวังตายเลย มาอยู่แบบนี้
ก็นี่ไง อยู่กับรั้วเนี่ยไม่เห็นหรือไงเนี่ย
เนี่ยอยู่ในรั้วนะอยู่ในรั้วในวังเนี่ยเนี่ยรั้ว ใช่ไหมคนเราโถ
มันอยู่ในวัง
แน่แน่แน่ มองหน้าไม่สำนึก พูดกับมึงด้วยไม่สำนึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
พูดแล้วทำตาปิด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  ไม่มีสำนึก
ไม่เข้าใจมันอ่ะ
ไม่เข้าใจเดี๋ยวมองหน้าไง มองหน้าหาเรื่องแล้วไงนกพวกเนี้ย
ป้าขัดแรงๆเต้ หนูยกเครดิตให้ป้าคนเดียวเลยเนี่ย
เหรอ
อ๋อ
พูดมันดูดีอ่ะ เนี่ยโบราณเขาบอกไงอยู่บ้านเขาอะนะอย่านิ่งดูได้ นะบ้านวัวปั้นควายลูกท่านเล่น สมัยนี้มีไหมไม่มีปั้นแล้ว มีสำเร็จขายหมดแล้วพลาสติก
นี่มันสมัยใหม่แล้ว
ใช่มันสมัยใหม่ไง ไม่มีแล้วสมัยนี้มาปั้นเปิ้ลเอ้ยมึงไปหาซื้อเถอะมาไม่มีหรอกโธ่
นู่นเลยนะป้าย่า นู่นด้วยนู่นเลย
เออ ไหน
ประตูกับอันนั้นอะ
เฮ้ยเอาทีละอย่างเถอะนะทีละอย่างนะ เดี๋ยวป้าอีก
ฮะประตู
ป้า
เดี๋ยว
ไหน
ไหนอีกอะ
ล้างป้ายหน้าบ้านอีกน่ะ
อ๋อ
ประตูไหน
ลูกปั้น หลายใช้อ่ะ
โอ้ เนี่ยมันล้างตรงนี้นี่ เนี่ย
นี่เอาแค่นี้นะให้ด้านที่เป็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ยุทธ ทาทับไปนี่เนี่ยยังไม่ไม่ออกเดี๋ยวเขาทาทับไปเนี่ยแค่แค่ช่วงเนี้ยข้างล่างไม่ต้องแล้วเพราะว่าป้านี่แหละ เดี๋ยวให้พี่ยุทธทาทับใหม่ เนี่ยมันไม่ออกเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวให้พี่ยุทธทาทับ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยจากนี้ไปนู่นเลย
เนี่ยล้างนี้ด้วย
ล้างแล้ว
ยัง
เนี่ย
เออล้างแต่ตรงเนี้ย
เนี่ยพอละ หนูเอาแค่เอเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ยุนี่ใหม่ทาทับไม่เป็นไรเพราะมัน นี่ออก ชีวิตลำเค็ญ เปียกเลยกางเกงกางเกง
อาม
นะ
ถ้าป้าย่าหงายท้องเองจะลุกไปช่วยเขาไหม
ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ อะไรเธอว่าอะไรฉัน
ไม่อะ
อย่านะอย่านะ ฉันมีปัญหากับนกแล้วนะเดี๋ยวฉันจะมีปัญหากับเตยอีกคนนึง
เขาคงเขาคงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนะ
อืมตอนนี้เราไม่ดีโทษปีโทษกองหมดอ่ะ
อย่างมากก็ น็อก
<laughs> ใช่แต่ว่าร่างกายร่างกายก็ไม่เป็นไรหรอกแค่น็อก
ว่าอะไรนะ ว่าอะไร
เดี๋ยวก็ฟื้นไง
เด็กเตรถว่าอะไร
ขัดไปเถอะ
นี่ ชอบนินทากาเล การนินทากาเรมันเทแกบ ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาแหนมาถอนจุดจุดจุด นะเติมมาเอง
ป้าแฟนป้าเดินมาละ
เตือนจ้าฉันมาแล้วจ้า จะเอาไอ้พวกนี้เนี่ยไปผูกคอตายอ่ะชีวิต ฉันไม่ใช่เหียนะยะ สวยเลือกได้เหมือนกันนะบอกให้
ระยะ
ครับผม
ขอสุภาษิตคำนึง
ฮะ
ขอสุภาษิตคำนึง
ขอนะ
สุภาษิตพูดสุภาษิตให้ฟังคำ คำที่จำได้อะ
อันที่จำได้เหรอ
เอออะ
โอ้เหงื่อเข้าตา
เร็วสิ จำไม่ได้หรือว่าฟอร์ม เร็ว
จำได้
อ่ะคำพูดให้ฟังคำ สุภาษิตอะไรก็ได้
การนินทากาเลมันเทแกบ
อืม อ่า
ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาแหนบมาถอนจุดจุดจุดไปเติมเอาเอง อืม
เคยฟังสุภาษิตผมป่ะ
เออ
อันซีเลปาเตเหกาโต
เออ
โซดาเตริมาซาฮิโก
เออ
โสมาตาลิกาอิกาโต
เออ
หูมาโตเลเรเตเต
เออ
อืม
มันก็มีแค่เอโลโหโหเตเตเลเลเปเปเตแค่นี้นะเออนะ เตเตเลโลเลเลเทอยู่แค่นี้นะ
เดี๋ยวก็เติม
นะ
เยี่ยม
อย่าให้เหียแปลดิ
มานี่อันนี้ก่อน เฮียน
เหียนมาแปลดิเหียน
แป๊บเดียวสมจิตไพเราะ
เออ
ตังค์ไม่เอาแล้วเนี่ย
เหียน เหียนมึงแปลให้ป้าดิเหียน เหียนมาแปลแล้วเดี๋ยวให้มึงสิบบาททำอะไรกับมันทีนะต้องจ้างมันอ่ะทำไมจ้างไม่ทำให้ไปล้างห้องน้ำเขาก็ให้วันให้ให้ยี่สิบถึงจะล้างห้องน้ำ
เฮียน
ทำอะไรมันเป็นเงินเป็นทองหมดอ่ะ
นี่ก่อน ถ้าจ้างขัดเนี่ยร้อยไงวะ เอาเด็กเขาขัด เขาละไอ้อาร์มั่งใบยามั่งคนร้อยคนละร้อยมันเหลืออีกคนไม่ร้อยแกจะเอาอ่ะ
ขี้นกไง แค่ขี้นกเนี่ย
ยังเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแกก็เอาสามอันเนี่ยสี่ห้าอันเนี่ยพอร้อย ขัดเลย
ข้างนั้นเลยไหม
ข้างเดียว
ฟังเดียว
ข้างเดียว
นี่ไง พี่นกเห็นป่ะในป้าสับ
เอาป้าป้าถอยถอยเขาบังสิบัง
ถอย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก่อนเออ
ไม่มีใครเอาจ้างใครไม่มีใครเอา
แต่เองเองต้องยืนฮะ
ทำไมเขาก็ถอยออกก่อน
โอ้ยถอยออกสิ
อืม
เออเดี๋ยวสาหลักโบนโสสิ
เออเขาเขาคอยเฮ็ดนะ
อ่ะ
ทำไมเจ้าบางเจ้าอย่ามาสอนนะมันไม่ทำหรอกมันใหญ่เออ
ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนเฮ้ยจะสอนได้ไงปล่อยเขาสิ
เออเขาเขาทำเขาต้องทำเองไม่ใช่ว่าจะมาเออ
เออเอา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 ตามสบาย
อีไปก่อนที่เธอไม่ต้องทำเป็นนั่งพักผ่อนไปคอยดูกล้องครับ
โอ้ย เออมานั่งพักผ่อนเอออ่ะดูที่มึงที่มึงนั่งพักผ่อน
มึงมาบอกกูทำไม
ยังไม่พูดเลย
ทำไมกูไม่เอาก็ได้นะเงินเออเออ
ไม่ยังยัง
เหี้ย
แซ่บป่ะไม่แค่แกไม่ยืนจะถึงนั่นข้างบนนะ
ยังยังยังชิมทีละขั้นไม่ใช่มันจะไปทำเร็วๆตรงนี้ต้องหัดน้ำใช้น้ำก่อน
ทีละขั้น
เฮ้ย
อ่ะมึงเอาผ้ามานี่
ผ้าอะไร
มึงทำไหมอ่ะกูไม่ทำ
เอา
กูไม่ทำเงินให้พวกมึงกินไปเลย
เอาแต่เอาไปเอาไป
เอาแล้วงั้นเรารับเต็มเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ยนะตังไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาตังไปยัง
สรุปแล้วก็ทำอยู่ดีอ่ะไปเรียกมันมาเนี่ยไม่ได้เรื่องหรอก
โอเค โอเค
ไม่ได้เรื่อง
เร็วดิ
อะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาไปไม่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นโน้ตไหนสมัครได้จริงในขวามือลำลูกตัวเอสามารถกดไลค์สติ๊กเกอร์ได้นะอีกไม่จะเกินสามตัวนะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวไปกั้นช่องจ้ะ
ซาเลโปซาเลเดียโฟ
เออเออเออพูดพูดไปไปอ่ะพูดลงดิอ่ะพูดลงดิหันไป